สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็พาพี่น้องมากินตำป่าแซ่บๆครับ นี่เลยครับน้ำปลาร้าครับพี่น้อง ตำป่าแซ่บๆใส่กุ้งสะดุ้งแล้วก็ใส่หน่อไม้ครับ
แซ่บโนๆเลยนะคะ
ผักก็มีต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็
ผักสลัดคอสนะคะ
ผักสลัด คอสแล้วก็มีไก่ทอด ปีกไก่ทอดแล้วก็แตงไร่แล้วก็ถั่วพูครับพี่น้อง มาครับพี่น้องแซ่บๆเลยกันครับก่อนกินเรื่องผักกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ไม่ชงค่ะมาค่ะพี่น้อง กิน ส้มตำจ้อมกันค่ะ ผักก็มี ต้นหมากว่านเจินอ่อนแล้วก็ผักกาด แล้วก็แตงแล้วก็ถั่วโปงค่ะเนาะ มาค่ะกินจ้อมกันค่ะ มาครับพี่น้องแซ่บๆเลยกันครับ แรงอยากกินมานานแล้วครับตำป่าครับ นี่เลยครับ มีอันนี้
นี่ค่ะหน่อไม้เยอะๆจ้า
สุดยอดครับพี่น้อง
มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ
ขออนุญาตใช้มือนะครับพี่น้อง เพราะว่ามันเส้นมันยาว
มีผักกระเฉดด้วยนะคะนิดนึงม้วนไปเก็บมาในสวน มีกุ้งสะดุ้ง มีถั่วมีหน่อไม้ มีมะเขือกรอบนะคะ ครบทุกอย่างเลยค่ะ
มาแซ่บๆแซ่บจริงๆครับพี่น้อง
นี่เลยค่ะผักกระเฉดเยอะๆจ้า ตำป่าเพิ่งกินครั้งแรกนะคะ
ใช่ครับ
ว่าจะทำนานแล้วแต่ว่าไม่มีหน่อไม้
อร่อย แซ่บจริงๆครับ ขอบคุณครับ
กุ้งสะดุ้งย่อๆจ้า ตำป่าต้องมีหน่อไม้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้อยู่ในป่า ใช้มือก็ได้กินยาก
โอ้ยแซ่บจริงๆครับพี่น้อง มันปลาร้าก็อย่างนี้นะครับ
ตำกับยำนี่ ต้องเผ็ดนะคะ ถ้าเผ็ดมันไม่อร่อยเนาะ
ใช่ครับ ต้องเผ็ดเปรี้ยวครับ
จางได้หวานมากเลยค่ะ หวานๆกรอบๆเลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่นะคะหน่อไม้ หน่อไม้บนเอามาล้างแล้วก็ ต้มอีกรอบนะคะ
เวลา กิน เผ็ดนี่ไม่กล้าพูดมากครับพี่น้อง
มา
กุ้งตัวใหญ่ๆครับ
ถ้ากินเผ็ดหรือว่าเผ็ดมากมายอย่างนี้ พูดไม่ได้นะคะ ถ้ายิ่งพูดยิ่งเผ็ดเลย ต้องกินอย่างเดียว ถ้าหยุดแล้วกินต่อก็เผ็ดกินน้ำก็เผ็ด เผ็ดแป้ง
ลูกชายโทรมาครับ
นานๆทีจะได้คุยกันเนาะ
<laughs> สัญญาก็ไม่ค่อยดีครับพี่น้อง
ฝนก็จะตกแล้วนะคะ
ใช่ครับ
มืดแล้ว
แซ่บจริงๆครับพี่น้องสุดยอดเลยครับ อยากกินมานานแล้วครับพี่น้องแต่ว่า ไม่ได้ซื้อหน่อไม้สักที
ทั้งเผ็ดทั้งอร่อยเลยนะคะ
ใช่ครับ กุ้งสองตัวคณะตัว
แซ่บจริงๆนะคะ
ใช่ครับ หน่อไม้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ